อัปเดตอาการตอนนี้ก็ ยังพอไหวนะครับ ทำไมหัวเป็นงี้เนี่ย หายแล้วเหรอคะสลิจน รอบนี้ไม่นกแล้วโห มีนกด้วยเหรอ อย่างว่ารอ <laughs> มาปวดคนอื่นอย่างพี่ตี ต้องเลย กี้ที่ว่าโอ้คิดใจอ่ะ นิสัยวันดีมาปวดคนอื่น โอ้ย ผม ไม่ได้อาบน้ำเลยเนี่ยอุ้ยลั่น นี่ นี่พี่ตีมา เออ อ่า กินยายังยังเลยครับ ดูสภาพไม่ไหวเลยฮะ ตอนนี้ ไม่นกไม่นกทำไม นกบ่อยล่ะครับ อิ่มกับพี่เต๋เดี๋ยวเถอะ <laughs> น้ำมูกเต็มจมูกครับฟังเสียงก็น่าจะรู้ดู รู้ดูก็มารู้อยู่ อู้กับเมืองเหรอน้องอู้แบบจ้างเนอะ อู้เมืองนี่นะ อู้ผู้ป่วยเมสคิดถึงจัง จังซี่มันต้องถอนมันจะกำเมืองบ่จังซี่เนี่ย จะไปตีแยดอีกไหมวันนี้ไม่ตีครับ ไม่มีใครตีแยดกับผมเลย <laughs> แก้มกลับมาแล้วเนี่ยไม่สบาย อู้ฟูฟวยฟวยฟวย นี่จะช่วยเวยเวยวูเบอร์ออซัด โดนปั่นเลย แค่ โอ้ยหลงกำเมือง <coughs> พี่คิมบ่เคยมาตีแบดกับน้องหรอก พี่คิมชอบเท เป็นอย่าง ท้องอย่าง ผมตกหมดแล้วขี้เกียจมัดใหม่สงกรานต์มาเล่นน้ำครับเดี๋ยวมาสบายต้องถ่ายละครเนอะ ห้าร้อยทำอะไรได้บ้างหรอ อีไม่บอก ไหนพี่ตีจะไปไลฟ์ไม่ใช่เหรอแล้วมาดูน้องทำไมฮะ ดุกดิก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  นี่ครับ เขาเรียกว่าอะไรนะหมาหมาอะไรที่ชอบมัดอะไรอย่างงี้นะ ที่มัน มีใครบอกได้บ้างอะ ก็เตอหาขนาดมาหาน้องเลยเงานั่นเนี่ยอยู่ห้องคนเดียวเดี๋ยววันค่ำ ชิสุเออผมเป็นชิสุนะครับ บอกคือ ผู้คนมาป่วงที่นี่โอ้ ชิสุนะครับ ชิสุชิสุชิสุพอแล้วรู้แล้วว่าชิสุ Speak English please please อู้ประจ้างเนอะอังกฤษเนี่ยจะไปคืออู้เนอะ น้องอู้ประจ้าง น้องเสียงแหบไปก็มาสบายน้องไม่สบาย ถ้าน้องสบายน้องก็คงไม่เสียงแหบ ตอนสมาธิเขิน ไม่เขินครับแต่ว่าคิดอะไรไม่ออก ดิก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  เอาไปรักษานี่ไง มันยังไม่ได้รักษาเลยเนี่ย คอมันยังปุดเนี่ยคอปุดเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม มันปุดอ่ะเข้าใจไหม เนี่ย ไส้มันออกแล้วอ่ะ ติ๊ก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  ติ๊ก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  ไม่เป็นไร นานๆทีน้องจะมา ดุกดิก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  เออเน็ตเน่ามาดีเอ็นดูโห ยังไม่ได้เติมเน็ตเลยอะเน็ตยัง เน่าอยู่เลย ซูปิดยังวะ มันด่าให้เหรอ บาท อีหยังพี่ตามอีหยังเป็นอย่างมาวอแวร์อย่างนั้น ค้างนานเลย ค้างนานแล้วรอไหม เออถามแค่เนี้ย ค้างนานแล้วรอไหม แหมทำเป็นรอทำเป็นรอ คิดถึงเพื่อนฟุ้งนะฮะฟุ้งต้องมาหาเพื่อนบ้างนะฮะถ้าเรามีเวลาได้เจอกัน นายก็ต้องมาหาเรา อ๋อครับเราเธอหันมาเออตีมุกเซียวอ่ะเออ มุกเซียวขนาด ไม่เป็นไรไม่รอไม่เป็นไรน้องไม่เสียใจหรอก มีลายเซ็นด้วยนะอ้าว มันไม่เห็นอ่ะ ถือว่าเป็นลายเซ็นแล้วกัน น้องต้องฉีดยาก่อน ดึงดึงดึง ไม่มีจางแตก พี่ตาวจ่ายค่าเน็ตให้หน่อยดิ ฟวยฟวยฟวย เราดึกจัง มาไปนอนเถอะสงสารหนู เย้มีคนให้ไปนอนแล้วอ่ะทำไงดี ให้ไปนอนปะ มันไม่สบายครับบ้าน นอนน้อยครับ แถมมหาเสน่ห์ก็มาคืออย่างนะ น้องจะบอกว่า <coughs> ขอบคุณพี่ๆนะครับ ที่เป็นห่วงน้องที่ให้กำลังใจน้องอยู่ ขอบคุณมากๆเลยครับ ทำหน้าไงให้เหมือนอูอู ค่ะ เมาพี่ๆในกล่องหน่อยเอาใครดี มาเมาพี่ๆในกล่องเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปละ ให้เลือกมาเอาใครดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหนพี่คิมมาไหน หล่อจังครับโอ้ย เน็ตนี้ขโมยมาไปเข้าห้องเหรอครับใช่ครับกว่าจะขโมยได้ แม่ เอาเอาจะเอาพี่ก๊อตหรือจะเอาพี่คิมครับ ให้เลือก พี่ตีปั่นอะไรเนี่ย เป็นคนจีนกะ <coughs> พี่ตี ให้เมาใครเมาพี่ก๊อต พี่ก๊อตพี่ก๊อตพี่ก๊อต เอาเอาพี่เต้ เอาคนหนึ่งเอาพี่เต้เอาพี่คิมเอาพี่ก๊อตเอา ตอนนี้เอาหนึ่งคนก่อนจะเอาใคร หนึ่งคนคือใครขอเมาส์แรงๆลูกไม่เอา อ๋อพี่ก๊อตเหรอ พูดอะไรดี ไม่รู้อ่ะพี่ก๊อตอยู่ที่กองก็ เล่นโทรศัพท์หลับ หลับอย่างเดียว หลายๆคนก็ จะแกล้งพี่ก๊อตนะฮะเช่นพี่ตีชอบแกล้งพี่ก๊อตมาก ถ้าพี่ตีอยู่นะ นี่ภาษาอย่างเนี่ย ไม่เอาไม่ชอบไม่ชอบเมาส์ถึงคนอื่นนะ ผมไม่แกล้งพี่ก๊อตครับกลัวกลัวโดนพี่ก๊อตซ้อม พี่ก๊อตตัวสูง สู้ไม่ไหวฮะ อะไรไม่ได้เขิน เขินทำไมครับ ใช่พี่พี่ตีไม่ต้องมาเนียน ผมโกหกอะไรอ่ะ ผมยังไม่ได้โกหกเลย ถ้าหุ่นจะสูง โอ้พี่ตีติงตองอีกอะ หุ่นจะสูง ใจตรงกันนี่หว่าโอ้ พี่คิม ให้คิมหลังไว้ได้ไหม น้ำหนักน้องกินขาดไม่ใช่ผมเบากว่าพี่ก๊อตอีก แต่พี่ก๊อตตัวสูงแต่ โอ้โหให้ผมร้องเพลงไม่ไหวแล้วครับตอนนี้เสียงไม่มีนะฮะ ไม่บอก เลิฟซีนอะไรเราไม่บอกนะ ใช่ผมป่วนเยอะผมไม่กล้าป่วนพี่ก๊อต แล้วพี่ก๊อตซ้อม <coughs> เอาน้ำหนักสู้พี่เขาไม่ไหวฮะ ยิ้มทีโลกละลาย เดี๋ยวอีกสามนาทีผมจะไปแล้วนะ ยังไม่หายป่วยเลยพี่คิม นอนดึก โหพี่ตีอ่ะชอบหาอะไรแปลกๆมาเล่นอ่ะพี่ตีเอาไฟอะไรไม่รู้มาเล่นใต้น้ำ เป็นเป็นเป็นชายขายน้ำ พ่อค้าหล่อบอกต่อด้วยนะฮะ <laughs> แล้วก็ชอบเอาพัดลมอะไรไม่รู้ ของเล่นเยอะพี่ตีอ่ะ <laughs> เรียกแท็กซี่อะไร พี่คิมไม่เยอะเดี๋ยวโป๊ะ <coughs> ชอบเอาพัดลมเย็นๆมาเล่นนะพี่ตีติงตังตีติงตัง แต่พี่ตีเป็นคนดีนะครับพี่ตีเป็นคนใจดีมาก น้องนี่รักพี่ตีมากๆเลย รักนะครับพี่ตี อ๋อไปหาพี่อ่ะ ยังไม่หายเลยดูตาใต้ตาคล้ำมากเลยนะครับ หนูไม่ชอบเมาใคร <laughs> อ๋อเหรอ ผมยังไม่ได้เมาใครเลยนะ พี่ตี love love ตีนะฮะ พี่ตีเป็นคนใจดี เป็นคนรักน้อง <coughs> น้องจะกินข้าวพี่ตีก็ตักให้เยอะๆนะฮะแล้วก็ไม่สนใจด้วยว่าน้องจะอ้วนหรือน้องจะอะไรแต่ก็ตักเยอะไว้ก่อนนะครับ พูดดีเอาไปสิบบาทขอยี่สิบได้ไหม ขอบคุณครับ ใช่สิบบาทไม่พอนะพี่ตี พี่ตีละ กินยาแล้วผมกินยาอะไรไม่รู้แรงมากเลยนี่ก็ดีขึ้นเยอะมากแล้วครับ <coughs> พี่คิมอยู่ไหนเนี่ย คิดถึงบาสค่ะบัดต้องเลยเนอหูเนอเปิ้นหูเนอว่าตัวคิดถึงใคร เจ็ดตาอาม่า ขอบคุณครับ ฮัลโหล <coughs> ป่วยนานใช่ครับเจ็บนี้อีกนาน เดี๋ยว ให้อีกสามนาทีแล้วกันเดี๋ยวจะไปละอันนี้ของจริงกันนะ <coughs> ความจริงมัดจุกอะเวลามัดนะ อยาก ให้มันไม่ทิ่มไม่คันใช่ปะแต่นี่อะตกมาหมดเลยเป็นอะไรไม่รู้ แห่เอาพี่ตีพี่คิมหายไปแล้วอะ ทำไงดี พี่คิมก็หายพี่ตีก็หาย เฮ้อ ไส้อุ๋งอุ๋งเลย ใช่มีแต่คนทิ้งอ่ะ แปลถ้ามด เจ๋ มดที่ไหนฮะโอ้ไปเลย คนโสดนี่ไม่มีแบตหมดนะฮะบอกเลย ไส้อุ๋งอุ๋งอ่ะ ทำไมพี่ก๊อตไม่มาพี่ก๊อตติดงานครับพี่ก๊อตไปทำงาน ใช่แล้วตุ้หู เทปะล่ะ ปะจ้าเจออะไรพี่ตี ไหนบอกแบตหมดแล้วพิมพ์ได้ไงฮะ <laughs> เดี๋ยวลบไม่เอาเก็บก่อน เก็บเก็บเดี๋ยวลบ หมด เอ็นแหละ ทำเป็นพูดพี่ตีพี่ตีอยู่ไหนอ่ะ สงสารโอ้โหอย่าดึงบ่อย อุ๋งมันด้องไปแล้วอ่ะเหลือ นี่ก็อุ๋งอุ๋ง อันนี้อุ๋งอุ๋งสีขาวด้วยอ่ะ เหมือนไหม นี่ถ่ายรูปคู่อุ๋งอุ๋ง <coughs> พี่ตีจับเวลาให้หน่อย จะไปแล้วอ่ะ บาทควรนอนค่ะ แพ้ปลาฉลาม เกินสามนาทีแล้ว พี่พลอยสวัสดีครับ เป็นไงบ้าง อยากจะโอ้ ปอตะเนอมุกเสี่ยวนี่นะ จะไปเล่นที่อื่นเนอะ พี่ตีจำเวลาให้หน่อยสามนาทีเดี๋ยวไปละ จะหนีทุกคนไปนอน แอแอ ไลฟ์ครั้งนี้ แล้วก็ครั้งหน้า อีกนาน <coughs> พี่พลอยสบายดีแต่ผมไม่สบายอ่ะ ฮักตัวเนอฝันดีนะครับพี่บาสฝันดีครับ หายไวๆขอบคุณครับพี่พลอย เสี่ยวบ้างดิบาสเสี่ยวบ้างไม่ชอบเสี่ยว เสี่ยวไม่เป็นครับน้อง น้องไม่ทันคนเข้าใจไหม เป็นคนไม่ทันคนอะ เล่นมุกอะไรมาก็ไม่รู้ <laughs> เออแต่พี่เต้นี่ไม่เคยโผล่มาเลยนะจริงๆ แต่พี่เต้นี้แบบ เดี๋ยวนี้เขา เต็มขึ้นนะฮะ สุดยอด เดี๋ยวนี้หล่อปังมากโห ตั้งแต่พี่เต้เพิ่มน้ำหนักมานี่แบบโห สุดยอดมาก ผมยังลดน้ำหนักไม่ทันเลยพี่เต้นี่เพิ่มน้ำหนักเรียบร้อยแล้ว <laughs> เมาเขาอีกแล้วไปละ เออพี่เต้เทน้อง เทตอนไหนอะพี่ตี <laughs> ใช่ แต่ต้องแบบยอมใจพี่เต้เลยคือแกแบบไวมาก พี่แกแบบ เพิ่มน้ำหนักได้ไงไวไว เก่งมากเลย พอเพิ่มปุ๊บโอ้โห สุดยอดเต็มปั๊บ หล่อฝุดๆโอ้ยทุกรอบ เททุกรอบ พี่ตีบอกให้จับเวลาเนี่ยเสร็จหรือยัง ฮะ ไปแล้วนะบ๊ายบาย แฮ่บ๊ายบาย ก็ขอบคุณพี่ๆอีกครั้งนะครับที่เป็นห่วงน้อง ว่าน้องจะไม่สบายนั่นแหละแต่น้องก็ไม่สบายจริงๆก็ขอบคุณพี่ๆนะครับที่เป็นกำลังใจให้อยู่ ยังไงก็ จะตั้งใจนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย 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 เออไม่ห่วงก็ไม่ต้องห่วงบ๊ายบายบ๊ายบายคนอื่นไม่บ๊ายบายพี่ตี บาย บ๊ายบาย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  เจอกันครับพี่ตีบ๊ายบาย บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายไปจริงแล้วนะ นี่คือไปจริงแล้วนะ ไปจริงแล้วนะ บ๊ายบาย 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 เออมีคนไล่ได้ เราจะไม่ไล่อีกแล้ว ไล่กันนะบ๊ายบาย บ๊ายบาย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  บ๊ายบาย รอจนพี่ออกหมดห้องอะ บ๊ายบาย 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 ฝันดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายถึงเช้าเลยไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีครับป้าออน บ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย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  บ๊ายบาย มีห้องพี่ ไปละบ๊ายบาย เนี่ย ประสาทเอาอย่างมันลงเหรอ บ๊ายบายเนอะ ไปเนอะ บ๊ายบาย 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 ไปสั่งน้ำมูกเถอะ เดี๋ยวจะไปสั่งละบ๊ายบาย คนไม่สบายอ่ะให้อภัยได้ไหม บ๊ายบาย